อาตมาพระอาจารย์โกไสยหรือพระอาจารย์เหนือเศรษฐีจันทวิชโชวันนี้ทางพระอาจารย์ก็อยู่ป่าช้าของบ้านท่าข้าม ก็จะให้ดูบรรยากาศนะ ก็ถ้าป่าช้าไหนที่แบบไม่มีงานศพก็จะรกอย่างนี้แหละโยม อ่าเพราะประเพณีทางเหนือนี่เอาจริงๆเนี่ย ก็คืออย่างนี้ คือเขาจะไม่เผาวันศุกร์ จ้ะ วัดอื่นเผาได้ จ้ะ ก็ถ้าวันไหนที่เขาไม่มีงานก็จะ รก สภาพรกมากเลย ที่ถ่ายกลางวันนี่ก็ มันจะเห็นชัดกว่าโยม กลางคืนก็ถ่ายมาเยอะโยมจ้ะ ป่าช้านี้ทางพระอาจารย์เนี่ยเส้นทางนี้เคยเดินเมื่อปีห้าแปด ก็ปีนี้หกเจ็ดแล้วก็ถือว่ายาวนานเอาเรื่องพอสมควร ทางพระอาจารย์ก็จะพัก จะอาจจะคืนหรือสองคืนก็ได้ เพราะว่าหนึ่ง <laughs> วันนี้ก็เดินมาถึงตอนนี้ก็ น่าจะห้าโมงนะมั้ง จะห้าโมงพอดี ก็เลยจะถ่ายทำให้ญาติโยมได้เห็น ถ้ามาเดือน ช่วง มีนาเมษานี่พระอาทิตย์เนี่ย ทุ่มหนึ่งนี่ก็ยังเห็นแสงอยู่ อ่า ก็วันนี้ทางพระอาจารย์เหนือเศรษฐีจันทวิชโชก็ขอให้ญาติโยมรับชมอย่างมีความสุขเด้อ จ้าก็ จะถามว่า ก็คือจะถ่ายไว้เป็น ที่ระลึกว่าทางพระอาจารย์ได้มาแต่ละที่เป็นยังไง ป่าช้าเป็นยังไง อย่างที่เราได้ทราบกันได้เห็นกัน จ้า